โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Sing Story นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับลำโพงยี่ห้อ microlab นะครับ ตัวนี้เป็น microlab รุ่น B22 นะครับ Multimedia Speaker นะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพง USB นะครับ USB พร้อมสายที่เป็น 3.5 มิลหรือ AUX นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น B22 นะครับ ดูจากกล่องนะครับ ก็ดีไซน์จะมีคล้ายๆไฟนะครับ แล้วก็ดีไซน์เขาจะดูแบบล้ำๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าสเปคเจ้าตัวของ microlab ตัว B22 เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผม ก็สเปคคร่าวๆนะครับของเจ้าตัวB22 เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นลำโพงที่มีขนาด 2.5 นิ้วนะครับจำนวน 2 ดอกก็คือซ้ายกับขวานะครับกำลังขับนะครับอยู่ที่ 6 วัตต์นะครับผมตัวนี้โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวลำโพงในกล่องเลยว่าเจ้าตัว microlab นะครับB22 จะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนหน้ากล่องหรือไม่นะครับ ด้านในนะครับตัวลำโพงก็จะห่อ กันกระแทกหรือกันรอยมานะครับผม เราก็เอาออกมานะครับตัวลำโพง ในกล่องนะครับก็จะมี ใบคู่มือที่เราเรียกกันว่า user manual มาให้นะครับ หรือวิธีการใช้งานนะครับคร่าวๆมาให้นะครับผม หนึ่งใบนะครับ เราก็เก็บไว้ก่อนเนาะ เรามาดูที่เจ้าตัวลำโพงกันเลยนะครับ เอาออกมาจาก หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับ ก็นะครับ ดูจากดีไซน์นะครับ ก็จะเป็นอันนี้สีน้ำเงินเราไม่รู้ว่ามันจะมีไฟหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีดอกลำโพงนะครับ จะมี อันนี้จะเป็นปุ่ม volume นะครับ ปุ่มเบาเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็มีสกรีนคำว่า microlab นะครับผม ด้านหลังของตัวลำโพงนะครับ ก็ มีรูของลำโพงที่เรียกว่าซับวูฟมาให้นะครับผม สายก็เป็นนะครับ USB แล้วก็ 3.5 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ลำโพงตัว microlab นะครับ B22 นะครับว่าเสียงมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ขออนุญาตต่อไฟเลี้ยงที่เป็นช่อง USB กับ power bank ก่อนนะครับผม ครับ จากนั้นผมก็จะทำการต่อช่อง AUX นะครับ นะครับ แล้วก็เปิดเพลง ผมเปิดลำโพงก่อน อ้าว ต้องกดเหรอ
And it's steady, I'm trending, ascending and blending, lyrical bending.
อ่ะโอเคเสียงออก แล้วนะครับ
Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hear me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100, cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing.
อันนี้คือเสียงสุดแล้วนะครับ
I got a full hand and a full plan, I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life.
เป็นไงยังไงบ้างครับ เสียงของเจ้าตัว microlab นะครับ รุ่น B22 นะครับ ตัวนี้เสียดายที่นะครับ ตัวไฟตัวนี้ไม่ได้เป็น RGB รอบลำโพงเนาะส่วนราคาตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 300 ถึง 400 กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับ คือตรงนี้นะครับ น่าจะทำมาเป็นใสๆนะ แล้วไฟก็ใช้เป็นไฟ RGB นะครับ มันจะสวยกว่านี้นะครับผม
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah.
โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเสียงเจ้าตัว microlab รุ่น B22 นะครับสำหรับผมว่าราคาขนาดนี้นะครับ กับคุณภาพเสียงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ดีเยี่ยมแล้วนะครับ แต่นิดนึงที่ผมตินิดนึงก็คือตรงนี้นะครับ มันควรจะเป็นไฟไม่เป็นไฟ RGB ก็ได้นะครับ มันจะดูสวยกว่านี้นะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการเลือกซื้อลำโพงนะครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปละครับ สวัสดีครับ